สวัสดีครับสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับพวกเรา
สวัสดีครับ
AttackAllAround เหมือนเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็แน่นอนว่าวันนี้อยู่กับผมเอ็ดวินครับผม
ผมโซเฟิร์สครับผม
โอเคครับ
อ่าวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมน่าแปลกตากันไปนิดนึงวันนี้เราดูแบบว่าสุภาพเรียบร้อย แล้วก็สุขุมนุ่มลึกเลย เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราอยู่กับสุดยอดโน้ตบุ๊ก
ครับผม
นะครับผม
โดยเจ้าตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า
อ่า
MSI Titan จี ที เจ็ดสิบเจ็ด นะครับผม ซึ่งเขาใส่สโลแกนของเขาไปด้วยนะว่าครับว่า
อ่า
Total Dominance นะครับผม ซึ่งต้องบอกก่อนว่าอ่ามันหมายถึงว่าเจ้าตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้เนี่ยคือสุดทุกอย่างนะครับผมเป็นโน้ตบุ๊กที่สุดของ
โอ้โห
gaming โน้ตบุ๊กในยุคนี้แล้ว
อ่า
เดี๋ยวเราไปดูดีไซน์ด้านนอกกันเลยครับ
ครับผมอ่ะยังไงครับนี่มาเป็นเซลล์ขายเพชรเลยไอ้นี่
ครับ เห็นว่าดีไซน์เนี่ยครับ ได้แรงบันดาลใจมาจากรถสปอร์ตนะครับ
ครับผม
บอกเลยว่าหรูหราและทรงพลังมาก ด้านหลังเนี่ยครับ ประดับไปด้วยอาร์
ครับผม
จี บี Panoramic Aurora
โอ้โห
ฝาพับด้านหลังเนี่ยครับบอก
ครับ
อ่า
เลยว่าออกแบบมาเหมือนท่อรถสปอร์ตเลยครับ
ผม โอ้โหอลังการ
อืม
อืม แล้วบอกเลยว่าหรูหราเหมือนผม
โอ้โหเป็นไง
เสียงรถสปอร์ตเป็นไง เสียงท่อรถสปอร์ต
ง่วงปะเนี่ยนี่เอออ่ะ
ตัวเครื่องนี่ครับมี
ครับ
อ่า
ความแข็งแรงทนทาน
ผม
อ่า
อืม
วัสดุเนี่ยแน่นหนา
อ่า
บอกเลยว่ามาพร้อมกับการพ่นทับเนี่ยด้วยเนื้อทรายละเอียด
โอ้โห
บนพื้นผิว
บนบนพื้นผิว
อ่า
อ่า ลืมพูดเมื่อกี้
นิดหน่อยนิดหน่อย
<laughs> ได้อยู่นิดหน่อยโอเค
นิดหน่อย
ถูจะหลุดแล้ว
พื้นบนพื้นผิว <laughs> และให้ความสัมผัสเนี่ยที่หรูหรานะครับ
ครับผม
ครับผม
แข็งแรงทนทาน
อ่า
และก็มีไฟ อาร์ จี บีนี่นี่
ถูกต้อง
อืม
โอ้สวยงาม
ตรงเอ็ม เอส ไอ
ครับ
อ่า
นะ
ผม
ตัวโลโก้เอ็ม
ครับใต้ใหม่ๆแล้วก็ใต้เครื่องก็มี
เอส ไอ
ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อยได้ไหมโชว์หน่อยได้ไหมใต้เครื่องหน่อยไงโชว์หน่อย
ครับผม โชว์นิดหนึ่งโชว์นิดหนึ่ง ปี๊ดปี๊ดอ้าวมันต้องเปิดเครื่อง
มันโธ่
ของแพงเราก็ไม่กล้าเออ
อ๋ออย่าว่าของมันแพงอะนะ
เออมีแล้ว
อ๋อของแพงของแพง
และด้านใต้ตัวเครื่องเนี่ยครับ
ครับผม
อ่า
มีดีไซน์ใหม่ทำให้รู้สึกไซไฟมากยิ่งขึ้น
อ่า โอ้โหไม่แล้วต้องบอกก่อนว่าและนี่ให้ดูด้านล่างครับนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าด้านล่างนี่นะครับผมระบายอากาศด้วยความร้อนรูปแบบ
อ๋อ อืม อ่า ครับผม
Cooler Boost Titan นะครับผมเขาให้พัดลมมาถึงสี่ตัวเย็นสบายกันเลยแหละครับผม
อ่า อ่า ครับผม
พร้อมกับ
อ่า
เจ็ด Heat Pipe ดีไซน์ใต้เครื่องนะครับที่ให้อากาศไหลเวียนดียิ่งขึ้น
ครับผม
รวมถึงวีดีไซน์ทันสมัยใช้เทคโนโลยี Phase Change Thermal Pad เอกสิทธิ์เฉพาะ
อืม เออ
เอ็ม เอส ไอ เลยครับ
<laughs> อ่า
ให้การระบายความร้อนในแบบเต็มประสิทธิภาพให้ตายนะครับมาดูสเปคข้างในของเจ้าตัว
อ่า
เอ็ม เอส ไอ Titan จี ที เจ็ดสิบเจ็ด ด้วยนะครับผมประสิทธิภาพเนี่ย
อ่า
สูงจาก ซี พี ยู Intel Core สิบสอง Gen เอช เอ็กซ์ Series นะครับเป็น
H H H X
เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดไม่ต้อง H รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของสถาปัตยกรรม Hybrid Core สูงสุดถึง สิบหก core เลยทีเดียวนะครับผม
อ่า
รวมถึงมี Intel Thread Director นะครับตัวช่วยคอยจัดการพลังงานในการใช้งานได้อีกด้วยครับผม
อ่า อ่า และเขาใส่การ์ดจอ จี พี ยู NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ Ti Series รุ่นใหม่ที่สุดของกราฟิกในการ์ดอ่า Gaming Notebook ตัวนี้ด้วยนะครับผมแถมยังมีโหมดอ่า
อือหือ
Discrete จี พี ยู นะครับผมหรือสลับไปใช้การ์ดจอแยกโดยเฉพาะสามารถ
ครับผม
โอ ซี โอ ซี คือการ Overclock นะครับผมบางส่วนได้ผ่านทางเอฟ
อ๋อ ครับผม
เอส ไอ Center
นอกเกม นอกเกม
โอ้โห
นะครับผมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
คุยนอกเกม
เออสาระดิอ่ะต่อ
เออนะครับผม และยังมีความสามารถในการโอนถ่ายข้อมูลครบครันนะครับผม และยังมาด้วยอัตราการโอนถ่ายข้อมูลระดับสูงนะครับผมพร้อมพอร์ต Thunderbolt ที่เป็นประโยชน์สำหรับหลาย
ครับผม โอ้โห
ๆ การใช้งานนะฮะพร้อมความเร็วจาก P C L Gen สี่ นะครับ เอสเอส
ครับผม
ดีและ ดี ดี อาร์ ห้า Memory นะครับผมที่เร็วกว่าเทคโนโลยีเดิมหลายเท่า
อ่า โอ้โหอ่าโอเคครับและแน่นอนเนี่ยว่าวันนี้พวกเราเนี่ยอยู่กันสามคนนะครับแล้วเราก็เป็นเรียกว่าเป็น
ครับผม
ครับ
เกมเมอร์และบวกกับว่าวันนี้เราอยู่กับสุดยอดนะครับ
ครับ
อ่าเรียกได้ว่าเป็นเกมเมอร์โน้ตบุ๊กที่แรงที่สุดของยุคนี้เลย
ครับ ถูก
นะฮะและแน่นอนว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปลองทดสอบนะครับทั้งความแรงของเจ้าตัวนี้แล้วก็
ครับ
อืม
ความแม่นยำของพวกเราด้วยนะครับ
อืม
ครับ
ว่าพอเนี่ยเราได้ลองใช้โน้ตบุ๊กตัวนี้เนี่ย
ครับผม
เราเนี่ยพวกเราเนี่ยใครจะโหดที่สุดและสุดยอดที่สุดเหมือนกับเจ้า
ครับ
มีข้อแม้
โน้ตบุ๊กตัวนี้
ครับ
ขอถอดถุงมือได้ไหม
เอาได้แน่นอนว่าหนึ่งอย่างต้องถอดอยู่แล้ว
นี่ นี่ถ้าไม่มีกระดุมนี่ไปนานแล้วนะ
ไอชิบหายนี่เดียวกูจะเป็นมากกี้จัดลูกแล้วเนี่ย
จะจะหลวมไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ครับ
เอาละไปแล้วกู
อ่าไปแล้วเดี๋ยวไม่รอช้าครับผมเดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าพวกเราเนี่ยใครจะสุดเหมือนเจ้าตัวโน้ตบุ๊ก
ครับผม
เอ็ม เอส ไอ Titan จี ทีเจ็ดสิบเจ็ด
ใช่
ตัวนี้ครับผม
เจอกัน
ครับ
อ่ะ
ไป
ไปเอาละสองตัวปั๊บตัวแรกเฮ้ยโหไม่พลาดเลยว่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เรียบร้อยว้าวว้าวว้าวไปแล้วสองตัวโอ้โหเอาวะ
ไม่คือบทลงโทษนี่คือแพ้โดนโกนคิ้วข้างนึงนะรู้ปะเนี่ย
โอ้โหไม่เล่นได้ไหม
อ่ะยังไง
อีกนิดเดียวกูเปิด
อ่ะเลยอ่ะสิบเจ็ด
เฮ้ย
พลาดแล้วนะ
ตัวสิบเจ็ดตัวสิบเจ็ดตัว
สิบเจ็ดตัว
พลาดไปสิบสามมา
สิบเจ็ดตัว
พี่ลุยเลยต่อเลย
ตามพี่เองตามพี่เองน้องตามพี่เอง
อ่ะต่อไปต่อต่อต่อไปโอเคโอเค
อันนี้เขาไม่มีวอร์มกันเลยนะ
สตาร์ทครับยิงยิงสตาร์ทครับยิงสตาร์ทไปเริ่มนะ
เนี่ยและข้อเสียกูเนี่ยกูกูนิ้วกูเนี่ยวางไม่เหมือนคนอื่นด้วยแล้วเนี่ย
ไม่ก็ขยับแต่เมาส์ไงแล้วไปขยับตัวทำไมอ่ะ
กูก็วางลำบากด้วยโอเคได้
เออโอเคขยับขยับเมาส์ก็ได้สตาร์ทเริ่ม
อ่ะเอ้า
เอ้ย
พาไปหนึ่งพาสอง
มาเป็นสอง มาสามมาสี่
เฮ้ย เฮ้ย ความรู้สึกคุณเปลี่ยนไปเหรอ
มาห้า
เฮ้ยโอ้โหความรู้สึกช้าลงอีก
มาหก
เฮ้ย
มาเจ็ดไปได้หนึ่งไปได้สอง
ไปได้หนึ่งแล้ว สองเฮ้ยเฮ้ยมาเอ้ยไม่ทันมันต้องไวกว่านี้มันต้องไวกว่านี้
สาม
เฮ้ย
เป็นไงล่ะมึงล้อกูนัก
โอ้โหดูทรงละกูว่ามันไม่ถึงสิบหรอกเฮ้ยมาอยู่เฮ้ยมา
ไม่ถึง
เมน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 
อยู่เฮ้ยมาอยู่เฮ้ยมาอยู่เฮ้ยเฮ้ยยังไง
โอ้ยเอ้ย
สิบสามสิบสี่สิบห้าอ้าว
ผมสิบเจ็ดผมสิบเจ็ด
เฮ้ย
สิบหกอย่าโกง
ผมสิบเจ็ด
สิบเจ็ดสิบ
สิบหก
สิบเจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ด
ไม่เห็นหรอ
อ่ามา
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เอาเฮ้ยต่อเลยเหรอโอ้ยเฮียกินแล้วสไลด์ด้วย
เฮ้ย
อ่ะได้ถือว่าได้ถือว่าได้ถือว่าไม่ผิดไม่ผิดไม่ถูก
อ้าวทำไมอ่ะ อ้าวก็พวกคุณเอาก็ห้าม setting ไง
อ่ะถูกอ่ะถูกอ่ะเริ่มเริ่มเริ่มเลยคุณเริ่มเลยคุณเริ่มเลยคุณกดเลยสตาร์ทเลย
ถูกปะล่ะห้าม setting ถูกปะล่ะ เอาอ่ะโอเคอ่ะ
อ่ะอ่ะมา
ดูดิใช้ปืนอะไรเนี่ย
เอ๊ะ
เฮ้ย
ไออ่ะเหลี่ยมนะเหลี่ยมนี่คือปรับแพ้นะบอกก่อน
ไม่ได้เหลี่ยมเลยเลย
นี่คือปรับแพ้นะ เรียกปรับแพ้นะ
ไม่ได้เรียก
ไม่เหลือเฮียอะไรมึงดันมือกูเมื่อกี้
ดูดูมือ ดูมือกูอยู่นี่
เฮ้ยอย่าบัง
มึงยิงไม่โดนเองแล้วอะไรวะ
กูไม่อยากดู
มือกูอยู่นี่
มันยังไม่ได้บังอะไรเลย
มือกูอยู่นี่
มันยิงไม่โดนก็ยิงไม่โดนไอเวน
ไม่ได้เรียก เออมือกูอยู่นี่เออมืออยู่นี่เห็นเห็นมือว่าเอาสองมืออยู่
มันบังอะไรมือมันก็ไม่ได้โดนอะไรเลยเออ มืออยู่นี่เออ
ไม่คือ
นี่อ่ะ
มืออยู่นี่
ต้องการอะไรอยู่วะ
สองมืออยู่นี่
มืออยู่นี่
เนี่ยสองมืออยู่นี่เอาเนี่ยพี่ขี้โกงใช้ปืนเลยดิ
มึงต้องการอะไรมึงขี้โกง มึงมันสุดยอดของความขี้โกงไอ้
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย เอากูปรับแพ้นะ
โอเคอะไรเก่ง
ไม่มีปรับแพ้
ปรับแพ้นะ
เอาขอมีแค่เครื่องนี้ก่อนดูขอดูความสามารถคนมันจะแม่นอ่ะ
เออขอแค่นี้ขอแค่นี้
มันมองไม่เห็นอะไรเลย
เออเห็นเห็นเห็น
คนมันจะแม่นคนมันจะแม่น
กูมองไม่เห็น
เห็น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 
มึงยิงได้สิบห้าตัวเองมึงจะเท่าไหร่กันวะเอ้า
เออ
ไม่แต่อันนี้คือ
อ่าดิ
test แต่อันนี้คือขี้โกงไม่ได้แล้ว
ไม่เอาจริงแล้วเอาจริงแล้วโอเค
ไม่ได้ ไม่ได้
เรียบร้อยจบแล้วจบแล้วคะแนนของคุณก๊อฟสิบสองคะแนนครับผม
ไม่ได้ โอ้โหดูดิ
สิบสองคะแนนสิบสองคะแนน
นี่ความขี้โกงนะ
โอเค
ไม่พี่ขี้โกงเนี่ยใช้ปืนแล้ว
ไม่แต่จริงทีมงานมีเฉลยคนที่ยิงเยอะที่สุดโดนไม่จะถาม
จบแล้ว ครับผม ไม่
ไม่มี
ไม่
ไม่
ไม่มี
จริงๆจริงๆไม่มีอะไรเลย
ไม่ไม่ข้ามหัวเลย ครับผม
โอเคเรียบร้อยแล้ว
ครับผมยังไง
อืม
เราได้วัดฝีมือกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับคะแนน
ครับ
ใช้คำว่าวัดฝีมือ
เอ้ยวัดฝีมือ
ใช่เป็นการวัดฝีมือใช่ถูกถูกถูก
โอเคโอเค
คะแนนนะครับไล่จากอันดับสุดท้ายนะครับ
ครับผม
ครับผม
พี่ก๊อฟหัวเห็ด
โอ้โหคือ
โอ้โหขอยอมรับความพ่ายแพ้
สิบสอง
ครับ
ฮะ
ทำไป
ผม
โอเค
สิบสอง
ครับผม
อ่า
ไม่มีข้อแก้ตัว
อ่า
อ่าถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
นะฮะ ส่วนพี่แบงค์เอ็ดวินได้ไปสิบห้าแต้ม
ครับผม
ครับผม
ของผมผมเนี่ยได้ไปสิบเจ็ดแต้ม
ครับผม
โตโต
โอเคเราก็รู้แล้วนะครับว่า มาวัดฝีมือกันแล้วเนี่ยว่าฝีมือของใครมันสุดเหมือนเจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้ก็รู้ๆอยู่นะครับว่าฝีมือ
อ่า อ่า ถูกต้อง
ครับผม
ใครฝีมือใคร
โอ้โห
เฮ้ยจะเน้นอะไรขนาดนั้นนะเฮ้ยรู้แล้วว่าเก่ง
โอ้โห เออไอ้นี่อารมณ์เหมือนไม่เคยชนะ
เออ ไอ้นี่ก็ โอ้
อ่ะครับยังไง
ก็คือหลังจากที่ได้ลองเนี่ย ผมอยากจะบอกเลยว่าอย่างที่บอกเรื่องดีทรงดีไซน์นะครับผมรวมไปถึงอ่าสี
ครับ
อาร์ จี บี ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของตัวคีย์บอร์ดนะครับผมหรือตัวด้านล่าง
อืม ครับผม
หรือว่าระบบไฟหรือว่าฐานของโน้ตบุ๊กที่มีความแข็งแรงนะครับผมสามารถทำให้เวลาเราอ่าวางมือลงบนอ่าเจ้าตัวโน้ตบุ๊กเนี่ยกดเล่นหรือว่าอะไรเนี่ยคือมันมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับผมถือว่าแข็งแรงแข็งแรงครับผม
อืม ครับ อ่า อ่า ใช่ครับอย่างที่บอกว่าสุดท้ายเนี่ยครับผมก่อนจะลากันไปนะครับผมอยากจะขอแนะนำแล้วกันนะครับ
ครับ
ครับ
เจ้าตัวโน้ตบุ๊ก เอ็ม เอส ไอ
อืม
นะครับผม Titan จี ที เจ็ดเจ็ด นะครับผมต้องบอกเลยว่าเจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้เนี่ยประสิทธิภาพเนี่ยเรียกได้ว่าพอๆคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปเลยนะ
ครับผม อืม
คือเหมือนคอมพิวเตอร์เครื่องใหญ่เลยนะครับ
คือคอมพิวเตอร์เลยแหละ
มันคือคอมพิวเตอร์
แต่พกพาได้
แต่แค่มาอยู่ใน
เลย
แต่พกพาได้
โน้ตบุ๊กใช่
ใช่จริงๆคือเหมือนกับว่าที่บอกว่าเขาเนี่ยเล็งเห็นว่าเขาอยากจะทำให้แบบว่าสุดยอดโน้ตบุ๊กเนี่ยมันแบบว่าสามารถแบบว่ามันแรงได้เหมือนคอมพิวเตอร์จริงๆ
ครับผม
ความแรงระดับคอมพิวเตอร์
นะครับผม
พี ซี เนี่ย
ก็
ใช่
สามารถพกพาไปได้
คือ
ถูกต้อง
เหมือนกับสโลแกนที่เขาบอก Total Dominance นะครับ
ครับ ผม
หมายความว่าสุดทุกอย่างชนะทุกอย่างที่สุดของ
อืม
gaming ในยุคนี้ครับผม
ได้ไงครับผมและเราสุดท้ายว่าอย่างที่บอกว่าครับฝากให้เพื่อนๆแล้วกันแบบใครที่ซื้อในช่วงนี้นะครับเขาจะมีของแถมให้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระเป๋านะครับหรือ
อืม ครับ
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 ว่าเป็นของเซ็ตของพรีเมียมนะครับผมจากทาง
ครับผม
เอฟเอส ไอ หรือว่าอะไรก็ตามนะครับแล้วก็แน่นอนว่าสุดท้ายจะมีแถม
อืม
Windows สิบเอ็ด Pro High End Standard ด้วยนะครับผม
ล่าสุดเลยนี่
ล่าสุดเลยเป็นเวอร์ชันล่าสุดและเป็น Windows แท้ด้วย
อืมก็คือลงไปให้เรียบร้อยเลยครับผม
ใช่ครับผมนะครับไงวันนี้ถูกต้องเรียกว่าครบครบครันกันทีเดียว
คือพร้อมเล่นเลย
ครับ
แล้วต้องรีบหาซื้อรีบหาจองนะเดี๋ยวจะไม่ทันกันนะครับถูกต้องเดี๋ยวของจะหมด
ใช่เดี๋ยวของหมด มี
อืม
มีจำกัดนะ
ใช่ครับผมงั้นยังไงวันนี้ถ้าพวกเราผิดพลาดประการใดขอทานอภัยด้วย
ครับผม
นะครับยังไงฝากกดไลค์ฝากกด subscribe พวกเราด้วยและคลิปหน้าจะเป็นอะไรยังไงฝากติดตามด้วยครับวันนี้ขอลาไปก่อน
ครับ เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย
วันนี้
ครับผมบ๊ายบายครับ
ครับ
บ๊ายบาย เขาเนี่ยหรูหรา
คัดเอาคัดทีละท่อนทีละท่อน
อ่าคัดได้คัดได้มันคัดได้มีถ่าย
เอาทีประโยชน์เห็นว่าดีไซน์เขาเนี่ยคัดเลย
อ่ะ
อ่า
แล้วต่อด้วย
แล้วเดี๋ยวผมว่าพอพอก็เดี๋ยวผมก็พูดต่อ แล้วก็คัดอีก
ได้แรงบันดาลใจมาจากรถสปอร์ตคัดเลย
อ่าแล้วเดี๋ยวผมก็ก็มาอ่านใหม่อ่าแล้วก็มองกล้องก่อนแล้วอ่ะพูด
ทำให้ความรู้สึกเนี่ยคัดกดทีละนิด
เออ โหยนี่ก็สั้นไปทำให้ความรู้สึกแล้วก็ตัดอีกเหรอ
อ๋อทำให้ความรู้สึกเนี่ยทรงพลังและหรูหรา
แชร์ อ่ะเร็วมา
L E E
คัด
L E E
S E I N.
S E.